โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทางช่องธาดาพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หายหน้าหายตาไปนานเลยค่ะเพื่อนค่ะ กว่าจะได้มาลงคลิปมาค่ะ แม่ไม่สบายค่ะเพื่อนค่ะ แม่ป่วย นอนโรงพยาบาลก็เลยต้องไปเฝ้าเกือบครึ่งเดือนนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้ไปตามดูเพื่อนๆนะคะเพื่อนค่ะ นี่แกมานอนอยู่บ้านแล้วค่ะเพื่อนค่ะ ก็จะได้กลับมาทำคลิป แกป่วยนอนโรงพยาบาลค่ะเพื่อนก็ต้องเฝ้า อยู่กะกลางคืนกะกลางวันสลับกันกับน้องค่ะ เปลี่ยนกันดูแม่อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะเพื่อนค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆนะคะ จะว่ากันนะคะเพื่อนค่ะ วันนี้ก็ได้เลขได้หวยมาบอกน้องๆนะคะ กลับมาแล้วกว่าจะได้กลับมานานเลย มันไม่ค่อยจะสว่างเนาะ ทำยังไงดีเนี่ย สว่างให้ไหมเนี่ย ต้องปรับแสง ต้องปรับแสงนะคะเพื่อนปรับดูมืดเลย ไม่เป็นไรเนาะดูอย่างนี้ไปก่อนนะคะ มีชุดสามตัวสองตัวมาบอกน้องๆนะคะ น้องๆคะ บอกเพื่อนๆเอาไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มาแบบมืดๆเลยวันนี้ไม่ค่อยสว่างเลยค่ะ ชุดสามตัวสองตัวนะคะ เอามาบอกมาให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ไม่เห็นลงคลิปนานใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยค่ะ ชุดสามตัวมีสองชุดนะคะ แล้วก็ชุด แป๊บหนึ่งนะคะ เขากำลังรอมันไปติดเหมือนสวยๆเนาะ ให้เพื่อนๆคอย กล้องไม่ชัดก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูไปแค่นี้ก่อนนะคะ ทำยังไงได้อะค่ะ มันปรับแสงไม่ได้ ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็มี เก้าห้าสาม เจ็ดเจ็ดหกนะคะ น้องๆดูนะคะ เก้าห้าสาม เจ็ดเจ็ดหก ค่ะ สามตัวท้ายของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภให้ แล้วก็มีชุดสองตัวไว้ให้น้องๆไว้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ชุดสองตัว ชุดสองตัว จะหันยังไงเนาะ มันจะได้ชัดหน่อย ชัดไหม ไม่ชัดเหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยปรับแสงเอา ชุดสองตัวนะคะ มีห้าสาม ห้าหก หกสอง เก้าสองนะคะ น้องๆดูนะคะ ห้าสาม ห้าหก หกสอง เก้าสองนะคะ ให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ น้องๆไว้ พิจารณาดูนะคะ ว่าชอบชุดไหนนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ศูนย์เก้านะคะ แต่มันออกเก้าศูนย์นะคะ งวดที่แล้วนะคะ น้องๆ น้องๆได้ดูคลิป หรือเปล่าไม่รู้นะคะ งวดที่แล้วให้ศูนย์เก้าออกเก้าศูนย์ค่ะ ทางช่องได้มาก็มาจัดทำให้เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไว้ เผื่อมีโชคมีลาภให้นะคะ น้องๆค่ะ ชุดสามตัวบน สองชุด แล้วก็ชุดสองตัวล่าง สี่ชุด น้องๆชอบชุดไหนก็หาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไว้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะน้องๆที่มาดูคลิปให้อย่าลืมนะคะดูโฆษณาให้จบให้ด้วยนะคะ ทางช่องก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่น้องๆทุกท่านทุกช่องเลยมาดูให้ ไม่ทิ้งกันเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานค่ะ ก็ แม่ไม่สบายนั่นแหละค่ะก็เลยต้อง มาเพิ่งมาลงนี่แหละค่ะวันนี้ค่ะได้มาก็มาลงให้น้องๆ ชุดสามตัวสองตัวน้องๆดูอีกรอบนะคะ เก้าห้าสาม เจ็ดเจ็ดหก ห้าสาม สองตัวนะคะอันนี้ห้าสาม ห้าหก หกสอง เก้าสองนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะน้องๆคะเผื่อเสียงดวงเสียงโชคไว้ ทางช่องก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไว้เป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะน้องๆค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะอยู่ที่บุญวาสนานะคะหยิบจับอะไรบางคนก็ใบเดียวก็ถูกเลยนะคะน้องๆค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยดูคลิปให้จบดูโฆษณาด้วยนะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านเพื่อนๆที่เข้ามา อย่าลืมกดติดตามเพิ่มเพื่อนไว้ด้วยนะคะน้องๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่กดติดตามให้ และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ จะตามไปดูให้น้องๆเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะน้องๆค่ะ ไม่ได้มานานค่ะเพราะว่า มีภาระ ไม่ได้มาลงคลิปเลยไม่มีเวลา ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ